สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านค่ะวันนี้จะพามากู้เบ็ดนะคะ ปักเบ็ดไว้ที่อ่างค่ะ
ไม่คันมันจมดิ่งอย่างนั้น โอ้พันแล้วหลุด
โอ้ คันนี้ว่างเปล่าค่ะ สงสัยจะหลุด ไปดู โอ้ไม่อยู่เลย ว่างเปล่า อุ้ย ว่างเปล่าเลยนะคะเนี่ย ไปค่ะไปดู เหมือนจะเงียบเหงาเลยนะเนี่ย โอ้ เงียบอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเงียบจริงๆ เงียบกริบ ว่างเปล่า
พันหลุด
โอ้โหพันก็ไม่ โอ้โห ว่าง โหยมีตัวค่ะ ดูนี่ค่ะ
นี่มองแต่ไกลลักษณะมีลุ้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า
โอ้ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ขึ้นมาไว้ข้างบนก่อน นี่ 2 แต้มแล้วนะคะ เอาไว้ดีก่อน ไปค่ะ ไปลุ้นกันต่อ ว่างเปล่า มาค่ะ นี่คันสุดท้ายแล้วนะคะ ทั้งหมด 11 คันนะคะ คันนี้ว่างเปล่าอีกแล้ว เหยื่อปิงบกค่ะ ค่ะ เบ็ดทั้งหมด 11 คันนะคะ ได้ปลามา2ตัว <laughs> ก็ถือว่าหมานนะคะ ปลาช่อนตัวปลาบู่ตัวนะคะ โอเคตามไปดูเมนูเลยค่ะ ไปค่ะ เบ็ดที่อ่างนะคะ ได้มาตัวหนึ่ง วันนี้จะมาทำน้ำพริกปลาป่นนะคะ ไปค่ะ ไปทำกันดีกว่า จะเอาปลาไปย่างก่อนค่ะโอเค เดี๋ยวใส่ปลาเลยนะคะ เทเลยนะคะ ใส่ผงนัวไป น้ำปลาร้านะคะ ปลาช่อน นี่ค่ะ หน้าตาของมัน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ